เพราะการดูแลสุขภาพหัวใจสำคัญนั้น <coughs> จะต้องเน้นที่จิตวิญญาณนะจิตใจใจที่ไร้ทุกข์ใจที่ดีงามอย่างรู้เพียรรู้พัก นะดังที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่า ในพระไตรปิฎกเล่มที่ นะ25ข้อที่11นะพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้ว่ามโนปุพพัง ขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยา ใจ หรือจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง ใจเป็นใหญ่ใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดกับชีวิตแต่ละชีวิตนั้น หลักการใหญ่สำคัญที่สุดเลยสิ่งที่มีฤทธิ์มากที่สุดก็คือใจทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากใจทั้งนั้นเลย ใจมีน้ำหนักขนาดไหนขนาดเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงเลย ใจนี่เป็นประธานของสิ่งทั้งปวงเป็นใหญ่เลย นะเพราะฉะนั้นใจ นะ ใจผาสุกนี่ก็ทำให้ทุกอย่างผาสุกได้หมด นะใจเป็นทุกข์ทุกอย่างก็เป็นทุกข์ได้หมดนะมัน ก็จะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ เกิดจากใจของเรานี่แหละเป็นหลักเลย นะ เพราะการดูแลที่ถูกต้องก็ต้องปฏิบัติที่ใจเป็นหลัก ใจไร้ทุกข์ใจดีงาม ทำอย่างรู้เพียรรู้พัก ในพระไตรปิฎกเล่มที่19นะข้อที่ 1717เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าเรามีปัญหาไฟไหม้หัวไหม้ผ้า ไฟไหม้หัวเป็นตัวแทนของ การเสียสุขภาพ ไฟไหม้ผ้าก็เป็นตัวแทนของ เหตุการณ์ร้าย สรุปแล้วมีโรคมีเรื่องร้ายเข้ามาในชีวิตวิธีแก้ที่ถูกต้องก็คือ ดับทุกข์ใจก่อน ดับความกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวในใจก่อน แล้วก็แก้ ปลายเหตุร่วมด้วยทำสมดุล ด้านร่างกายด้านเหตุการณ์ร่วมเข้าไป ก็ทำร่วมเข้าไป นะจึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุด นะ ในนักขสิกขาสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสถึง จิตวิญญาณหรือใจนั้นมีฤทธิ์นะนักขสิกขาสูตรเนี่ยจิตวิญญาณนี่มีฤทธิ์นะ ท่านบอกว่าแรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินเลยนะ ส่วน ด้านร่างกายกับเรื่องร้ายนั้นแรงเท่ากับ ฝุ่นปลายเล็บนะนี่คือฤทธิ์นะที่มีในทางใจ นะ ในพระไตรปิฎกนะเล่มที่18ข้อที่120ถึง121นะ120ถึง121นี่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัส นะถึง จิตวิญญาณว่า มีฤทธิ์มากเลยนะ จิตวิญญาณนี่มีฤทธิ์มากเลย ในพระไตรปิฎกเล่มที่18ข้อที่120ถึง121พระพุทธเจ้าตรัสว่าความหวั่นไหวเป็นโรคความหวั่นไหวเป็นโรค ใจที่กลัวกังวลระแวงหวั่นไหวนี่แหละ มันก่อโรคกายได้มากที่สุด แล้วก็ก่อโรคใจนะอยู่แล้วนะ ใจที่ กลัวกังวลระแวงหวั่นไหวมันทุกข์มันทรมานนั้นเป็นโรคใจเป็นทุกข์ที่ทุกข์ที่สุดในโลกทุกข์ที่แรงเท่ากับดินทั้งแผ่นดินเมื่อเทียบกับฝุ่นปลายเล็บ คือกายกับเหตุการณ์ต่างๆนะ นั่นก็เป็นทุกข์ใจอยู่แล้วแล้วก็ทำให้เกิดโรคได้ทุกโรค เกิดโรคได้ทุกโรคอย่างรุนแรงโรคกายนี่แหละ ก็เกิดโรคกายได้อย่าง ได้ทุกโรคเลยอย่างรุนแรงที่สุดด้วย นะแรงที่สุดเลย ก่อโรคได้ทุกโรคอย่างรุนแรงที่สุดเลยถ้าใจเป็นทุกข์ ในวงการสุขภาพเองก็ค้นพบ นะวงการสุขภาพเองก็ค้นพบว่าถ้าใจเป็นทุกข์นี่โอ้โหนะจะก่อโรคได้เร็วได้ร้ายที่สุดเลย นะ ใจเป็นทุกข์นี่ก็ ใจเป็นทุกข์ใจเครียดนี่เป็นโรคได้ทุกโรคเลย นะมีกลไกทางวิทยาศาสตร์ นะ มีกลไกทางวิทยาศาสตร์ นะ นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่า เมื่อใจเป็นทุกข์นะมี ความเครียดเข้ามานั้น นะระบบ ประสาทซิมพาเทติกจะทำงานเพิ่มความดันเลือดทำให้หัวใจเต้นเร็วและแรงอันนี้ก็จะ เพื่อที่ไปดันทุกข์ใจออกนั่นแหละ ชีวิตไม่อยากได้ความทุกข์ใจก็ จะ ผลิตพลังงานมาดันทุกข์ใจออก เพิ่มอัตราการเกิดเมตาบอลิซึมของเซลล์ทั่วร่างกายนะการเมตาบอลิซึมคือการ เผาผลาญอาหารของเซลล์ทั่วร่างกายก็จะเกิดขึ้นเพื่อที่จะ มาเกร็งตัวบีบเอาทุกข์ใจออกพยายามดันออก แต่ชีวิตก็ไม่สามารถดันทุกข์ใจออกได้ด้วยพลังธรรมดา ทุกข์ใจนั้นต้อง ถูกสลายได้ด้วย อริยปัญญา หรือปัญญาแห่งธรรม เมื่อชีวิตไม่สามารถดันทุกข์ใจออกได้ก็ดันร่างกายตัวเองพังหมดเลย นะก็เป็นโรคได้ทุกโรคนะผิดโครงสร้างโครงรูปหมดเรี่ยวหมดแรงเป็นโรคได้ทุกโรคเลยภูมิต้านทานลดเลยแหละ นักวิทยาศาสตร์ได้พบว่าความเครียดที่เพิ่มสูงขึ้น ชีวิตเราจะหลั่งสารคอร์ติซอลและอะดรีนาลีนออกมานะ อะดรีนาลีนทำให้ความดันโลหิตสูงหัวใจเต้นแรง คอร์ติซอลจะทำให้เซลล์อึดและเซลล์ก็เหี่ยวลงคือหมดเรี่ยวหมดแรง นะภูมิต้านทานจะลดลงทันทีเลย นี่คือชีวิตจะผลิตพลังงานมาเกร็งตัวบีบเอาทุกข์ออกแล้วพยายามดันเอาทุกข์ออกร่างกายเราก็พังหมดเลยนะ แต่ถ้าเราสามารถลดความเครียดได้ภูมิต้านทานจะเพิ่มขึ้นเลยนะ นี่เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พบ ถ้า ลดความเครียดความทุกข์ในใจได้ภูมิต้านทานก็เพิ่มทันทีเลย เพราะอะไร เพราะชีวิตเราไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่ต้องเสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังนั้นจะกลับมาเป็นของเราทั้งหมดเลย นะนี่เป็นสัจจะอย่างนี้ก็จะกอบก่อเซลล์ให้แข็งแรงดูดสิ่งที่เป็นประโยชน์มาเลี้ยงชีวิตสลายโรคขับโรคออกไปอย่างมหัศจรรย์ เหมือนที่พระเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกเล่มที่16ข้อที่230นะพระเจ้าก็ตรัสว่า นะจิตวิญญาณนี่แหละนะเป็นพลังดูดดินน้ำลมไฟเข้ามารวมกันเป็นรูปร่างของเราแล้วก็อาศัยอยู่ในนั้น เพราะฉะนั้นถ้าจิตวิญญาณมีพลังเท่าไหร่ มีฤทธิ์มากเท่าไหร่เขาจะกอบก่อ ดูดสารและพลังงานดินน้ำลมไฟสารและพลังงานที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมากอบก่อเซลล์ให้แข็งแรงได้มากเท่านั้นเท่านั้น นะ นี่แหละคือจุดที่สำคัญแต่ถ้าจิตวิญญาณเราไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง จิตวิญญาณเป็นทุกข์นะเสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปดันทุกข์ออกหมดพลังก็ไม่มีพลังที่จะกอบก่อเซลล์ให้แข็งแรง นะไม่มีละ เซลล์ก็อ่อนแอไปเรื่อยๆชีวิตก็ผลิตพลังไปดันทุกข์ออกก็พังหมด นะดันร่างกายตัวเองพังหมดเลยอย่างนี้เป็นต้นนะก็เป็นโรคได้ทุกโรคนะ เพราะเรื่องของจิตวิญญาณจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราจะต้องเรียนรู้ให้เข้าใจนะถ้าจะปฏิบัติดูแลสุขภาพให้ดีต้องพัฒนา นะจิตวิญญาณให้ดี พัฒนาให้ไร้ทุกข์ให้ดีงามให้ได้ นะโดยการตั้งศีล นะมาลดละเลิกสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัย ต่อตนเองและผู้อื่น นะปฏิบัติสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น ทำด้วยใจไร้ทุกข์ ทำด้วยปัญญา ปฏิบัติอย่างตั้งมั่น นะทำด้วยปัญญาปฏิบัติอย่างตั้งมั่นเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา นะปฏิบัติไปเป็นลำดับลำดับลำดับนะตั้งศีลมาลดสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยไปเป็นลำดับลำดับลำดับนะสิ่งไหนที่เรา รู้ว่าเป็นโทษเป็นภัยชัดเจนนะด้านรูปธรรมที่มันชัดเจนเลย มีข้อมูลที่ชัดว่ามันเป็นโทษเป็นภัยมากเราก็ลดละเลิกก่อน อะไรเป็นโทษเป็นภัยมากที่สุดลดละเลิกก่อน นะอะไรเป็นโทษเป็นภัยรองลงไปก็ลดละเลิก รองลงไปเป็นลำดับลำดับ เอาตัวที่เป็นภัยสูงสุดด้านรูปธรรมด้านที่รู้ได้ง่ายเข้าใจได้ง่ายส่งผลได้ง่ายได้ชัดเอาตัวนั้นออกไปก่อนนะรีบเอาออกไปก่อนเลย นะเพราะตัวนั้นจะอันหนึ่งอันตรายมากสองเราจะติดน้อยที่สุดเราต้องเลิกตัวที่เราติดน้อยที่สุดก่อน นะแล้วเราค่อยไปลดละเลิกตัวที่เรา ติดมากก็คือตัวที่เป็นโทษน้อยลงโทษน้อยลงโทษน้อยลง เราก็จะติดน้อยลงน้อยลงนะเราจะติดมากขึ้นมากขึ้นอันนั้นเป็นเลิกทีหลัง นะตัวนั้นมันติดมากกว่าไปเลิกทีหลัง อย่างนี้เป็นต้นเราลดละเลิกไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละส่วนทีละส่วน นะไปเป็นลำดับลำดับ นะ ปัจนี้แหละตั้งศีลมาลดละเลิกปฏิบัติด้วยปัญญา ทำอย่างตั้งมั่น นี่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญา ที่เป็นมรรค ปฏิบัติจนชำระกิเลสได้จริงล้างความติดยึดได้จริง นะก็เป็นผล นะอย่างนี้เป็นต้นนะ เราก็จะได้ความพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับพ้นทั้งทุกข์ใจพ้นทั้งทุกข์ด้านวัตถุต่างๆนะทุกกายเรื่องร้ายก็จะถูกแก้ไขไปด้วย นะอย่างนี้เป็นต้นนะก็ต้องปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาให้ถูกต้อง นะ การ ลดละเลิกไปเป็นลำดับลำดับนี่แหละก็ตั้งศีลมาใช่ไหมอย่างเราตั้งศีลมาปุ๊บเนี่ย นะที่จะลดละเลิกสิ่งไหนที่เป็นโทษเป็นภัยต่อตัวเราคนอื่นสัตว์อื่น ก็ตั้งศีลมาปฏิบัติ นะลดละเลิก ไปเป็นลำดับนะตั้งแต่ตัวที่เป็นโทษเป็นภัยมากเราปฏิบัติอย่างตั้งมั่นเลยด้วยปัญญาเลยนะปฏิบัติด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น ปัญญาก็ พิจารณาอาการของกิเลสที่ติดยึดในสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยนั้น นะว่า มันจะมีลักษณะว่า ถ้าเราได้เสพตามที่อยากจะสุขใจชอบใจ ไม่ได้ตามที่อยากจะทุกข์ใจไม่ชอบใจ นะมันก็กลัวจะไม่ได้ตามที่อยาก ได้ก็กลัวจะหมดไปหมดไปก็เป็นทุกข์กลัวจะไม่ได้มาอย่างนี้เป็นต้นนะไอ้ตัวนี้แหละนะ มันทำให้ เกิดทุกข์ทั้งแผ่นดินขึ้น นะเกิดทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลสืบเนื่องตามมา เราก็พิจารณาเนี่ยตัวเนี้ยว่าเนี่ยมันเป็นทุกข์นะเนี่ย มันเป็นทุกข์ นะเนี่ย มันเป็นทุกข์ใจแล้วมันก็จะทำให้เกิดทุกข์กายต่อมา มันทำให้เกิดทุกข์กายต่อมานะแล้วก็เกิดเรื่องร้ายต่อมา ถ้าที่จริงมันไม่ใช่สุขมันเป็นทุกข์แต่เราจะหลงว่ามันเป็นสุขถ้าเราหลงว่าได้เสพอะไรเป็นสุขปุ๊บมันจะสร้างความอยากขึ้นมาเลย อยากแล้วยังไม่ได้ก็เป็นทุกข์นี่แหละทุกข์นี่แหละกลัวจะไม่ได้มาได้มาก็กลัวจะหมดไปหมดไปก็กลัวจะไม่ได้มาอีกมันก็ทุกข์อยู่อย่างเงี้ย น่ะมันก็เกิดความทุกข์ขึ้นพอได้สมใจอยากก็แค่ลดทุกข์ลงไปชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไปเลยหมดไปเลย นะความสุขนั้นก็หมดไปเลยละลายไปเลยมันไม่เที่ยงเนี่ยเราจะเห็นความไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเราของเรา ไม่มีตัวตนแท้เลยแล้วมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่สุขนี่มันเป็นทุกข์นะเนี่ย สร้างทุกข์แล้วก็พยายามลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไปแล้วก็อยากใหม่อีกก็ทุกข์อีกได้สมใจก็ลดทุกข์ชั่วคราวดีใจแวบหนึ่งละลายไปอีกอยู่อย่างเงี้ยแถมแตกตัวไปอยากเรื่องใหม่เรื่องใหม่ไปอีกเพราะนึกว่านี่คือสิ่งที่สุขเลิศยอดที่สุดในโลกก็เข้าใจอย่างนั้น นึกว่านี่เป็นสุขที่เลิศยอดที่สุดในโลกเราเข้าใจว่าเป็นเช่นนั้น นะเนี่ยชีวิตมันก็ทุกข์อย่างนี้ พออยากได้มากๆก็ไม่ได้สมใจอยากมันไงชีวิตก็เสียพลังไปสร้างความทุกข์ความอยากเนี่ยความอยากความทุกข์เสียพลังไปดันความ ทุกข์ออกไป ทุกข์จากอยากนี่แหละ น่าจะกลัวจะไม่ได้ตามที่อยากนี่แหละ นะชีวิตก็เสียพลังไปดันทุกข์ออก ก็ดันร่างกายพังหมดเลย ยิ่งไปติดสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยด้วยก็เสพสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยเข้าไปก็ได้ทุกข์ได้พิษเข้าไปอีกประมาณ 30% นะใจที่กลัวจะไม่ได้สมใจอยากเป็นพิษ 70% บวกเกินร้อยแล้วก็ได้ 30% เข้าไปอีก จากวัตถุก็กลายเป็น 100% บวกเกินร้อย ก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บได้เป็นพิษในชีวิตเราเป็นโรคภัยไข้เจ็บ นะอยากได้อะไรมากๆก็ทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง แล้วไปเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามด้วยตามหลักสันนิษฐาน นะก็ต้องทุกข์ใจทุกข์กายทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง ก็เลยเป็นวิบากร้าย ชีวิตก็ทุรังคมังไปได้ไกลอนันตังไม่มีที่สิ้นสุดก็บันทึกเป็นวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่น สร้าง สิ่งเลวร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ นะนี่คือมันเป็นทุกข์กับพิจารณาไปมันเป็นทุกข์มันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวเราของเรา ก็พิจารณาไปให้ชัดพิจารณาซ้ำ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 เข้าไปจนกิเลสนั้นมันก็เถียงเราไม่ได้ที่แรกมันหลอกเราว่ามันเป็นสุข มันเป็นสุขมันไม่ใช่ทุกข์ทีนี้เราจี้ไปเลยมันเป็นทุกข์ไม่ใช่สุข โอ้จี้เข้าไปอธิบายเข้าไปอธิบายเข้าไปกิเลสก็ชัด พลังของเราชัดเจนมั่นใจกิเลสยอมแพ้เลยชัดเจนมั่นใจกิเลสโอ้ใช่จริงๆมันก็ไปสลายความเข้าใจผิดของกิเลส กิเลสก็เห็นตามเราแล้วก็จริงเนาะไม่ใช่ สุขเนี่ยเป็นทุกข์จริงๆกิเลสเข้าใจแบบนี้แล้วก็ไม่อยากทุกข์กิเลสก็สลายไปสลายความคิดแบบเดิมดีกว่าคิดแบบเดิมก็ทุกข์ตลอดกาล สลายความคิดไปเปลี่ยนเป็นพุทธะ คิดแบบพุทธะดีกว่าไม่ทุกข์นะเนี่ยก็ไม่มีสุขปลอมก็ไม่มีทุกข์จริงแล้ว นะไม่มีสุข โลกียสุขหรือสุขาลิกะนั้นไม่มีสุขลวงสุขหลอกสุขปลอมนั้นละ นะก็หมดแล้วไม่มีสุขก็ไม่มีทุกข์แล้วไม่มีสุขปลอมก็ไม่มีทุกข์จริง นะมันก็ไม่มีละที่ได้เสพสุขใจไม่ได้เสพทุกข์ใจไม่มี มีแต่สุขสบายใจไร้กังวล นะมันจะเกิดจะดับเราก็ไม่ทุกข์จะได้ สัมผัสหรือไม่ได้สัมผัสเราก็ไม่ทุกข์มีแต่สุขสบายใจไร้กังวล ที่ สิ่งเหล่านั้นไม่มีผลที่ทำให้ชีวิตเราเป็นทุกข์อีกต่อไป นะอย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยเราก็จะได้พลังพาสุขผ่องใสไร้กังวลขึ้นมานี่เป็นอนัตตาความไม่มีตัวตนของกิเลสไม่มีสุขปลอมทุกข์จริงมันหายไปจริงๆไม่ใช่ตัวเราของเราจริงๆเลยเข้าถึงสภาพอนัตตานี้จริงๆเลย เราก็จะเห็นโอ้ได้พลังผาสุขผ่องใสไร้กังวลที่ดีเยี่ยมที่สุดในโลกเลย นะไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้ใจเป็นทุกข์เลย นะ แล้วก็จึงไปทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยเพราะไม่ต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์ไม่เสียพลังไปแก้ปัญหาทุกข์พลังนั้นกลับมาเป็นของเราหมดเลยก็สร้างร่างกายให้แข็งแรงสลายโรคขับโรคออกไปและยังมีประสิทธิภาพ สามารถดูดสารและพลังงานที่เป็นประโยชน์มาเลี้ยงชีวิตเราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดสลายโรคขับโรคออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนี่คือสัจจะที่สุดยอดที่สุดที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ทีนี้ชั่วเราก็ไม่ทำทำแต่ดีแต่เราเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งกันชั่วไม่ทำทำแต่ดีที่ทำได้ นะมันก็เป็นวิบากดีเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามก็เป็นวิบากดีต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกับชั่วกัน ดูสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายไปจากชีวิต นี่แหละก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็เกิดเหตุการณ์ดีๆขึ้นมาเป็นสุขภาวะทั้งจิตใจร่างกายแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะ เรื่องชั่วเราก็ไม่ทำพอล้างตัวชอบชังแต่ละเรื่องได้แล้วตัวไหนร้ายก็ตัดไป ล้างสุขปลอมทุกข์จริงได้ ล้างชอบชังได้นะ สุขปลอมก็คือชอบทุกข์จริงก็คือชัง เราล้างออกไปได้แล้ว มันก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นแล้วว่าได้จะสุขใจชอบใจไม่ได้จะทุกข์ใจไม่ชอบใจไม่มีสลายไปเลยได้ไม่ได้ก็สุขสบายใจไร้กังวลเป็นอิสระเสรีเลย นี่เป็นวิมุตติเป็นนิพพาน ทีนี้ชั่วเราก็ตัดไปส่วนเรื่องดีเรายึดธรรมยึดอาศัยได้เราก็ยึดธรรมยึดอาศัย ทำอย่างโอ้โหเต็มใจสุขใจเลยปรารถนาให้เกิดดีปรารถนาให้หยุดสิ่งที่ไม่ดี นะภาคเปลี่ยนหยุดสิ่งที่ไม่ดีปรารถนาให้เกิดสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ดี เราทำนะทำได้เราก็ทำดีเกิดแล้วก็ยินดีได้ นะทำดีที่ทำได้ ไม่วิวาท นะให้ดีที่สุดด้วยใจที่เป็นสุขอย่างรู้เพียรรู้พัก นะเราก็ทำอันนี้ นะ ดีเกิดเราก็สุขใจดีไม่เกิดเราก็สุขใจ นะดีเกิดเราก็สุขใจ นะเพราะได้อาศัยดีนั้นก่อนที่ทุกอย่างจะดับไป ดีเกิดเราก็ยินดีได้ไม่มีปัญหา แม้ดีไม่เกิดเราทำไม่ได้หรือมันเกิดไม่ได้ เราก็ยินดีที่มันเกิดไม่ได้หรือเราทำไม่ได้ยินดีที่มันเกิดร้ายขึ้น ทั้งที่เราก็ ปรารถนาหยุดร้ายนั้นแต่มัน ทำไม่ได้แล้วมันเกิดขึ้นเราก็มีความยินดีได้เพราะเราเข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้ง ว่ามันเป็นวิบากร้ายของเราและคนที่เกี่ยวข้องให้ได้ ชดใช้ รับแล้วก็หมดไปก็โชคดีขึ้น อยากหมดเร็วก็ทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติอย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็ล้างความยึดมั่นถือมั่นว่าดีต้องเกิดอย่างเดียวเท่านั้นดีเกิดเราจะเป็นสุขดีไม่เกิดเราจะเป็นทุกข์ก็ไม่ดีเกิดเราก็เป็นสุขดีไม่เกิดเราก็เป็นสุขดีเกิดเราก็ยินดีได้ดีไม่เกิดเราก็ยินดีได้ นะเมื่อเราได้พยายามหยุดชั่วพยายามทำดีแล้วเราก็ทำจิตใจให้ผ่องใสได้ เราไม่ได้ปรารถนาให้เกิดชั่วเราปรารถนาให้เกิดดีและพยายามหยุดชั่วพยายามทำดีให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ดีเกิด เราก็สุขใจได้ดีไม่เกิดแล้วก็สุขใจได้ นะจิตใจผ่องใสยินดีได้ เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้ง ก็ไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้ใจเป็นทุกข์นี่เรียกว่าไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วนี่เป็นกลาง ดีเกิดก็ได้ร้ายเกิดก็ได้เห็นไหมเมื่อถึงที่สุดแล้วอะไรเกิดก็ได้ นะเราก็สามารถที่จะยินดีได้หมดเพราะสุดท้ายทุกอย่างก็ดับไป นะอย่างนี้เป็นต้น